เมนูสตูเนื้อใช้เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อ เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อ วิธีทำ ล้างเนื้อให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นๆ นำไปคลุกกับพริกไทย 1 ช้อนชา เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อ 1 ช้อนชา หมักไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นนำไปทอดในน้ำมันให้พอสุกนอก นำเนื้อใส่หม้อ ใส่น้ำมันที่เหลือจากการทอดพอประมาณลงไป ใส่ซอสมะเขือเทศ ใบกระวาน อบเชย กานพลู ใส่น้ำประมาณ 1 ถ้วยครึ่ง ตั้งไฟเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ คนให้เข้ากัน ถ้าเนื้อยังไม่เปื่อย ใส่น้ำลงไปได้เล็กน้อย ชิมรสให้ออกเค็ม เคี่ยวต่อจนเนื้อเปื่อย จากนั้นใส่มันฝรั่ง มะเขือเทศผลเล็ก หอมหัวใหญ่หัวเล็ก ถั่วลันเตา เติมทิพย์ผงปรุงรสเนื้อ 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน และโรยด้วยพริกไทย เคี่ยวต่ออีก 5 นาที ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟร้อนๆ